สวัสดีค่ะ ไทยอีสานเอ็นเตอร์เทนเมนต์ สวยงามค่ะ
Hij zegt nee. Waarom wil jij niet?
อ่า
แล้วก็อีกงานนี้นะคะก็จะเป็นงานของอ่ายุโรปของ Almere เขานะคะ Almere Stad นะคะ Almere Centrum นะคะเขาจัดงานใหญ่ก็คือ งานที่ปีหนึ่งครั้งหนึ่งเขาจะจัดที่ตรงนี้นะคะ รวบรวมหลายประเทศเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยประเทศอินโดนีเซียสุรินาม
สีสีเอ๋ยวันนี้เป็นวันดี ฤกษ์ยามเยือน จึงได้เชิญบายสีเคลื่อนสู่ขวัญทัน ให้ร่มเย็น มีทั้งเทียน และธูปอันหอมหวนขจรกลิ่น ทั้งบุพภาภากาแก้วหอมระรื่นชื่นฤทัยอันลานา นายนา หอมมาลาขจรเอ้ยขอเทวาช่วยรักษาเธอ มาเยอะขวัญเอ่ย หมู่ ชาวเมืองมา เบื้องขวานั่งใส่รายเบื้องซ้ายนั่งเป็นแถว ยอพาขวัญไม่จันเพลิดเพลว ขวัญ มาแล้ว มาสู่เคียงกลม เกศแก้วหอมลอยลม พัดเอื้องชวนชมเก็บเอาไว้บูชา ยามฝนพรำเจ้าอยากแห้ง แดดร้อนแรงเจ้าอย่าฟ้า อยู่ที่ไหนจงมา รักได้ ชยามาคล้องผ้าแพรพระเจ้า อย่า พลาดพลา มาเยอะขวัญเอ่ย มาเยอะขวัญเอ่ย อยู่ แดนดินใด อยู่ฟ้าฟ้าไกลขอให้มาเฮือนเฮา เธอ ยังคิดอะไรสู้เก่า ขออย่าเว้า ขวัญเจ้า จะตรม หมอกนำขาวพรางพรม ขวัญยา เพลินชมป่าเขาลำเนาไพร เชิญไหลทาเพื่อกินกลิ่นหอม ดมพยอมให้ชื่นใจ เหล่า ข้าน้อยแต่งไว้ ร้อยพวง มาลัยจะคล้องให้สวยรวย